สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไปที่ธรรมอุทยานนะครับ วันนี้ วันนี้ขอโอกาสแวะมาชมการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงกันครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างพอดีมีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ตอนนี้ครับที่เห็นอยู่เนี่ยนี่ครับ ตัวนี้คือส่วนที่อยู่บริเวณสถานีเชียงรากน้อยนะครับผม สถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตรงนี้ดูครับ มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ตรงนี้ดูครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าศัพท์ทางรถไฟเขาเรียกว่าอะไรรู้แต่ว่านี่คือตอหม้อ เสาตอหม้อ แล้วก็วางพื้นคอนกรีต วางพื้นซีเมนต์คอนกรีต ที่เป็นตัวรางข้างบนเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับนะผมถือโอกาสพามาชมบริเวณสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับเนี่ยฮะตรงจุดนี้นะครับ วันนี้ก็อากาศดีครับไม่ร้อนลมเย็นสบายครับผมใครที่จะเดินทางไปสักการะหลวงปู่ศิลาสิริจันโท โดยการนั่งรถไฟก็สามารถทำได้นะครับ โดยการขึ้นรถไฟจากต้นทางสถานีใดก็ได้ครับ อย่างตรงนี้จะมาขึ้นที่สถานีเชียงรากน้อยตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม วันนี้ลมลมแรงมากครับ ลมเย็นสบายมากครับ สำหรับท่านที่จะเดินทางไป จังหวัดกาฬสินธุ์โดยการไป โดยการใช้รถไฟนะฮะ โดยการโดยสารรถไฟ ก็สามารถโดยสารรถไฟ ชานเมืองตรงนี้ได้นะครับรถไฟทางไกลไป จังหวัดหนองคายได้นะครับแล้วก็ไปลงที่สถานีขอนแก่นนะครับ ลงที่สถานีขอนแก่นแล้วก็ต่อ ไปต่อที่รถโดยสารประจำทาง ขอนแก่นมุกดาหาร ถ้าจะไปที่ธรรมอุทยานก็ลงที่สถานีบขส จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ สามารถเรียกแท็กซี่นั่งไปต่อที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาได้นะครับ แต่สำหรับท่านที่จะไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินก็สามารถ ลงรถไฟที่ สถานีขอนแก่นเช่นเดียวกันแล้วก็นั่งรถโดยสารขอนแก่นมุกดาหาร ไปลงที่อำเภอกุฉินารายณ์นะครับไปลงที่ อำเภอกุฉินารายณ์ บริเวณคิวรถอำเภอกุฉินารายณ์หน้าที่ว่าการอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ แล้วก็สามารถ สอบถาม คนรับจ้างแถวๆนั้นนะครับว่า คุยตกลงกันเอาว่าจะไปวัดพระธาตุหมื่นหิน จะคิดค่าบริการเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ทางโน้นจะไม่มีรถโดยสารประจำทางไปวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม แต่อันนี้ก็แนะนำคร่าวๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ ก็ถือโอกาสพามาดูครับ การก่อสร้าง ทางรถไฟความเร็วสูงตรงนี้นะครับ บริเวณส่วน ของสถานีเชียงรากน้อยนะครับตรงนี้นะฮะ ก็ ถือว่าคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะตรงนี้ นี่ครับสถานีเชียงรากน้อยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือ บริเวณชานชาลาสถานีนะครับ
เราเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับรถธรรมดาสองศูนย์สองครับพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพนะครับเรารับญาติมิตรของท่านนะครับขับรถที่นี้จะมาถึงสถานีเชียงรากน้อย ได้เวลาประมาณสองนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ ผู้โดยสารที่เราเดินทางกับรถธรรมดาสอง เก้ากรุงเทพบ้านตาคลีตามเวลาครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที เราเดินทางกับรถเที่ยวขึ้นสายตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพปลายทางสุรินทร์
นี่ครับ
ตามเวลาครับ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอบคุณครับ
ตามที่ประกาศครับผม ใครที่จะเดินทาง คันนี้จะเป็น รถไฟ บรรทุกนะครับหัวรถจักร ลาก ถังปุ๋ยหรือถังปูนซีเมนต์ไม่แน่ใจนะครับกำลังเข้ามา สถานีเชียงรากนะครับ ผ่านไปแล้ว เป็นของ ที พี ไอ โพลีนครับผม ยาวมากครับ หลายตู้มากครับหลายถังมาก อันนี้น่าจะเป็นถังปูนซีเมนต์หรือเปล่า ผงซีเมนต์หรือว่าปุ๋ยผมไม่แน่ใจ ยาวมากครับผม ของ ที พี ไอ ครับ สุดท้ายครับผม ผ่านไปแล้ว มาแล้วครับ <coughs> กำลังจะเข้าชานชาลา กรุงเทพตาคลีครับคันนี้ เป็นรถธรรมดาครับสองศูนย์เก้า กรุงเทพตาคลี ครับผม กำลังจะเข้ามาที่ชานชาลาที่สามนะครับ อันนี้ประมาณ สามตู้โดยสารครับผม ไม่เยอะฮะ <coughs> เข้ามาแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีเชียงรากน้อยที่นี่สถานีเชียงรากน้อยขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สามนะครับรถธรรมดาสองร้อยเก้าเทพบ้านตาคลี มีตัวใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นโดยสารให้เรียบร้อยครับตามกำหนดเวลาขบวนรถที่นี่จะออกจากสถานีเชียงรากน้อยได้ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีขณะนี้จอดรอเวลาออกอยู่ครับ
ออกเดินทาง ขบวนนี้ กรุงเทพตาคลีนะครับ กรุงเทพบ้านตาคลีนะครับขบวนนี้ ตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีเชียงรากน้อยนะครับ
ท่านอย่าได้ขึ้นหรือลงนะครับรถธรรมดาสองร้อยเก้าเทพบ้านตาคลีออกจากสถานีเชียงรากน้อยไปแล้วอยู่ส่งโดยสารได้ที่ของพุทธาบางไปอีกเป็นสถานีต่อไปครับ
ปิดประตูเรียบร้อยพร้อมเดินทางครับผม กรุงเทพบ้านตาคลีครับผม ไปแล้ว ออกจากสถานีเชียงรากน้อยไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม รถธรรมดาสองศูนย์เก้ากรุงเทพบ้านตาคลี รอบเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับผม
สามครับ
ตอนนี้ ขบวน พิษณุโลกกรุงเทพกำลังจะเข้าเทียบท่าชานชาลานะครับมาถึงแล้วนะครับ เปิดไฟมาแล้วครับผม นี่ฮะตรงนี้พิษณุโลกกรุงเทพครับ เข้ากรุงเทพครับสายนี้ครับผม ที่ชานชาลาที่สี่ครับผม กรุงเทพพิษณุโลกครับ จอดที่
โปรดทราบที่นี่สถานีเชียงรากน้อยที่นี่สถานีเชียงรากน้อยผู้โดยสารที่ลงรถแล้วอย่าเพิ่งมาครับขบวนเข้าจอดเทียบจากสถานีที่สี่รถธรรมดาสองร้อยสองเอาส่งโดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีเชียงรากไปรถธรรมศาสตร์สถานีเชียงรากเป็นสถานีต่อไปครับ
และฝั่งโน้นครับ
ระมัดระวังอันตรายด้วยครับในชานชาลาที่สามรถธรรมดาสองสามสามกรุงเทพสุรินทร์เข้าจอดเทียบอีกหนึ่งขบวนครับอันตรายถึงชีวิต
ขบวนสองศูนย์สาม กรุงเทพสุรินทร์กำลังเข้าสถานีเชียงรากน้อยนะครับ
ลงจากขบวนแล้วอย่าเพิ่งข้ามไปมาครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ คันที่กำลังมานั้นกรุงเทพสุรินทร์นะครับผม มาแล้วแล้วก็พิษณุโลกกรุงเทพก็ กำลังจะออกเดินทางไปแล้วครับผม ขบวนที่กำลังเข้านี้คือกรุงเทพสุรินทร์นะครับผม เข้ามาแล้ว กรุงเทพสุรินทร์ครับ ผู้โดยสารก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีเชียงรากน้อยที่นี่สถานีเชียงรากน้อย
คันที่กำลังมุ่งหน้าไปทางโน้นคือพิษณุโลกกรุงเทพครับเข้ากรุงเทพครับทางโน้น
ขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สามบนรถธรรมดาสองสามสามกรุงเทพสุรินทร์ ออกจากสถานีเชียงรากน้อยไปแล้วอยู่ส่งโดยสารได้ที่บางปะอินอยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับ
ทีนี้ กรุงเทพสุรินทร์นะครับขบวนนี้ กรุงเทพสุรินทร์ครับผม นี่ฮะตามป้ายนี่ครับ กรุงเทพสุรินทร์ครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีเชียงรากน้อยนะครับ กำลังจะเดินทางต่อไป ปลายทางสุรินทร์นะครับผม รถเคลื่อนขบวนออกไปแล้ว กรุงเทพปลายทางสุรินทร์ครับผม ออกจากสถานีเชียงรากน้อยเป็นที่เรียบร้อยครับผม ทางโน้นนะฮะ เข้าไปกรุงเทพนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ จะพามาชมและแนะนำเส้นทางสำหรับ ในสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับ สำหรับท่านที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพและออกต่างจังหวัด หรือจะเดินทางไป กราบ หลวงปู่ศิลาโดยทางรถไฟก็สามารถ โดยสารรถไฟไปได้นะครับโดยการ ขึ้นรถไฟ ตามสถานีรายทางที่รถจอดนะ ก็ปลายทางที่เราจะลงก็ สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ สถานีรถไฟขอนแก่นแล้วก็ นั่งรถโดยสารประจำทางขอนแก่นมุกดาหารต่อหรือว่าขอนแก่นกาฬสินธุ์ ได้นะครับ แล้วก็ ไปต่อที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ พบแค่นี้ก่อนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝั่งนี้ ขึ้นไป ทางต่างจังหวัดนะครับ ไป ต่างจังหวัด สำหรับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้คือเข้ากรุงเทพนะครับผม